สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการพระราชพิธีพืชมงคลพุทธศักราช 2555 วันนี้เวลา 15:15 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีพืชมงคลพุทธศักราช 2555 เมื่อเสด็จเข้าสู่พระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระสามพุทธพันนีพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกพระพุทธเลิศล่านภาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาสศิลาพระราชาคณะประธานสงฆ์ถวายศีล จบแล้วสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงพระสุรายทรงพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์พระพุทธคันธารราชทรงปะพรมพืชผลต่างๆทรงโปรยดอกไม้และทรงถวายพวงมาลัยที่หน้าพระพุทธรูปทุกองค์ทรงอธิษฐานขอความสมบูรณ์แห่งพืชผลของราชอาณาจักรไทย จากนั้นพระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณประธานพระครูพราหมณ์อ่านประกาศพระราชพิธีพืชมงคล พระสงฆ์11 รูปเจริญพระพุทธมนต์จบแล้ว สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงหลั่งน้ำสังทรงเจิมพระราชทานพระธรรมรงค์กับพระแสงประตักสำหรับตำแหน่งพระยาแรกนาแก่นายสุภชัยบานพับทองรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ต่อจากนั้นทรงหลั่งน้ำสังทรงเจิมแก่เทพีผู้ที่จะเข้าในการพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญจำนวน4คนเมื่อทรงเจิมเทพีครบแล้วทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์พระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก พระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญเป็นพระราชพิธีที่มีมาแต่โบราณตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย เป็นพิธีการที่ทำขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลและบำรุงขวัญเกษตรกรของชาติกำหนดจัดขึ้นในเดือน 6 ของทุกปีเนื่องจากเป็นช่วงที่เหมาะสมที่จะเริ่มต้นการทำนาอันเป็นอาชีพหลักของคนไทยและยังเป็นพิธีทำขวัญพืชพันธุ์ธัญญาหารที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงอธิษฐานเพื่อความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหารแห่งราชอาณาจักรไทย โดยเป็นพระราชพิธี2พิธีรวมกันวันแรกพระราชพิธีพืชมงคลเป็นพิธีสงฆ์ประกอบพระราชพิธีในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม วันต่อมาเป็นพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญเป็นพิธีพราหมณ์ที่จะประกอบพิธีในวันรุ่งขึ้นณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง